ที่พักริมเลอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ สวัสดีครับ ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วนะครับ ฝากกดติดตามช่องบีบีด้วยนะครับ กดไลค์ช่องบีบีวันแมนโชว์ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูนะครับโฮมสเตย์นะครับ ท่านใดที่มาเที่ยวริมหาดสิชลนะครับ นี่คือการที่ผมได้นอนกันไปแล้วนะครับ อันนี้มารีวิวให้ดูนะครับโอ้โหนะครับ เหมือนบ้านแบบตากอากาศสบายๆนะครับ ช่องทีวีจอใหญ่ๆนะครับ ผู้ชายด้วยโอ้นี่พนักงานหรือเปล่าไม่ใช่พนักงานครับไอ้ทีมงานเรานะครับ ตื่นแล้วเนาะอาบน้ำทำอะไรอ่ะ <laughs> แล้วจะมีห้องอยู่ด้านในด้วยนะครับนี่ครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับห้องด้านในก็จะเป็นส่วนตัวหน่อยนะครับแอร์มีทุกส่วนของบ้านเลยครับนี่เมื่อคืนผมก็นอนนี่แหละหลับปุ๋ยเลยนี่นะครับผมท่านใดที่ชอบบรรยากาศนะครับ อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ อันนี้นอนเพิ่งตื่นเหมือนกันนะครับ เสียงอาจจะพูดไม่ค่อยชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับไฮไลท์คือว่าเราอยู่หน้าชายหาดเนี่ยเวลาตื่นมาปุ๊บใช่ไหมเปิดประตูออกไปเนี่ยครับโอ้โหมันได้เลยครับ เมื่อคืนก็ไปนั่งอยู่ฝั่งนู้นแหละนะครับอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เขาเรียกหาดทรายขาวหรือเปล่า ถ้าผมดูใน Google Map นะครับ ก็ถือว่าผิดยังไงก็คือ Google Map ครับ <laughs> นะครับผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับครับท่านใดที่มาเที่ยวนะครับแวะมาได้เลยนะครับบรรยากาศดีครับเหมาะกับการพักผ่อนของท่านจริงๆนะครับ